คอมโบไม่ซ้ำ
Beyblade.
จริง นี่ลองคอมโบนะครับ Hell Reaper นะ ใส่ assist มาเป็น C แล้วก็ Ratchet 070 บิดเป็น Helper เจอกับ Fox Brush นะครับ ใส่ไอ assist เป็น J 560 Low Flash
Ready set 3 2 1 3แต้ม Ready set 3 2 1 สิ่งชนะยังรออยู่โอเคชนะ มาแต้มครับ Ready set 3 2 1 สวยอยาก ได้ไป2แต้มนะครับ10 10มาได้ไง4 2 1ไม่หมดแรงโอเคได้เรียบร้อยจบแล้วฟอกบัตรชนะไปชนะไปนะครับ
อยากให้ลองคอมโบไหน เม้นมาได้เลยครับ